พี่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนครับ พี่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนมากที่สุด พี่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนมากที่สุดในเรื่อง Jurassic World พี่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนมากที่สุดครับ นี่ก็คือบรรดาคำถามยอดฮิตที่ผมต้องเจอในไลฟ์แทบทุกครั้ง บอกตามตรง ผมเองก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่อยากรู้ list ไดโนเสาร์ตัวโปรดของผมเยอะขนาดนี้ แต่ในเมื่อถามกันมาขนาดนี้แล้ว งั้นผมจะขอสนอง need ทุกคนด้วย list สิบ อันดับไดโนเสาร์ตัวโปรดของผมในจักรวาล jurassic ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากทำคอนเทนต์ สิบ อันดับสักเท่าไหร่ พอเวลามีตัวไหนไม่ถูกใจใคร ผมมักจะโดนด่าอยู่เสมอ เล่นซะผมเยี่ยวแทบเล็ด เอาเป็นว่าใน list นี้ ผมขออนุญาตทำตามใจตัวเองล้วนๆเลยนะครับ ถ้ามีตัวไหนที่ไม่ถูกใจ หรือรู้สึกว่าไม่สมเหตุสมผล โปรดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ วันนี้คือ list ส่วนตัวของผม ถือซะว่ามาดูความผูกพันของผม กับไดโนเสาร์แต่ละตัวก็แล้วกัน จะมีตัวอะไรบ้าง แล้วจะตรงกับเพื่อนๆแค่ไหน เราไปชมกันเลย แต่ก่อนจะไปถึง top สิบ ผมขออนุญาตพาทุกคนไปรับชมสิ่งดีๆสักครู่หนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าชายไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คงเคยจำฝังใจกับประสบการณ์โกนน้องชาย โดยใช้มีดโกนทั่วไปมาแล้ว ใช่ครับ ไอ้ความเจ็บ ความบาดตรงผิวหนังย่นๆเนี่ย มันทำให้เราแบบไม่กล้าแตะขนตรงนั้นอีกเลย ปล่อยให้รกรุงรัง เหมือนเป็นป่าดึกดำบรรพ์ส่วนตัวไปซะอย่างนั้น แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ว่าการปล่อยให้น้องชายรกเกินไปเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยงาม แต่ยังมีเรื่องของกลิ่นอับ ไหนจะมังกรกินหมีที่ต้องคอยเอามือดึง บอกเลยว่าโคตรเสียบุคลิก และจะดีกว่าไหม ที่เราจะเปลี่ยนป่าดึกดำบรรพ์ของคุณให้โล่งสบาย ผมขอแนะนำให้รู้จักกับไข่กูมิง ผมกล้าพูดเลยว่า ตั้งแต่รู้จักกับพี่ไข่ ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นหมักหมม หรือมังกรกินหมี่อีกต่อไปเพราะพี่ไข่เขาจัดการให้หมดแบบไม่ต้องกลัวบาด ด้วยนวัตกรรม SafeTech ที่ปลอดภัยต่อทุกส่วนของน้องชาย จะไถตรงไหนก็ไม่บาด มาพร้อมกับใบมีดเซรามิกพรีเมียม เล็มแล้วขนไม่เป็นต่อ ไม่คัน แถมยังกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถล้างทำความสะอาดได้เลย ผมใช้มาสักพักแล้ว ทั้งโกนขนน้อง ขนขาขนแขน พี่ไข่ก็เอาอยู่ มั่นใจในการใช้ชีวิตขึ้นเยอะ แต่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 โล่งสะอาดอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องหอมสดชื่นด้วย ใครที่กำลังตามหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องชาย ผมขอแนะนำให้รู้จักกับไข่ Cleanser Cleanser ล้างน้องชายโดยเฉพาะที่จะช่วยลดกลิ่นอับระหว่างวัน ลดแบคทีเรียต้นตอของกลิ่น ใช้แล้วรู้สึกนุ่ม ชุ่มชื้นมากถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ใช้แล้วไม่แสบไม่คัน เพราะค่า พี เอช ของพี่ไข่ เขาเหมาะกับผิวบริเวณนี้พอดี ต่างจากสบู่ทั่วไปที่ใช้แล้วแสบ แถมกลิ่นก็หอมสะอาดไม่แรงเกินไป มี สอง สูตรให้เลือกตาม mood ทั้ง Relaxing Warm ให้ feel อบอุ่นผ่อนคลาย ใช้ตอนเหนื่อยๆชิลๆและ Refreshing Cool กลิ่นเย็นสดชื่น เหมาะกับอากาศบ้านเรา ใครที่ยังไม่เคยลอง ผมแนะนำให้มีติดห้องน้ำเลยครับ พิเศษในช่วงโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดใหญ่ส่งท้ายปี ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า พฤศจิกายน พี่ไข่เขาลดโหดสุดๆ ทั้งไข่กูมิง เครื่องเล็มขนน้องชายตัวท็อป ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท และพี่ไข่ Cleanser ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น การันตียอดขายอันดับหนึ่ง และช่วงนี้ระวังของปลอมระบาด ถ้าไม่มั่นใจ ลิงก์ของแท้อยู่ที่ใต้คลิปนี้ ของแท้มีเจ้าเดียวในไทย ไม่มีตัวแทนจำหน่าย ใช้เถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก และเพื่อน้องชายของคุณที่อยู่กับคุณมาตั้งแต่เกิด เริ่มกันที่อันดับพิเศษสองตัว ที่ความผูกพันของมันเกินสิบไปแล้ว กับเจ้ามัสซอลัสหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย ไอตัวนี้มีบทในภาคไหนวะเนี่ยคำตอบคือพวกมันมีบทบาทหลักๆ ในนิยายอย่าง The Lost World Jurassic Park มันคือไดโนเสาร์ในยุคไทรแอสซิกตอนปลาย ที่ชื่อของมันมีความหมาย แปลว่าหนูกิ้งก่า หรือ mouse lizard พอตัวอย่างแรกของมันที่พบเป็นเพียงแค่ลูกน้อยในรังขนาดตัวเท่ากับหนู แต่ถึงแม้จะตัวเล็กในตอนแรก แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่าพวกมันสามารถเติบโตได้มากถึง สาม เมตร และที่สำคัญคือเจ้ามัสซอลัสมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มโปรโตโซโลพอดซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่การวิวัฒนาการไปเป็นซอโรพอดหรือไดโนเสาร์คอยาวขนาดยักษ์ที่เราคุ้นเคย เป็นไง ยิ่งใหญ่ไหม แต่ทว่าที่ผมชอบน้องจริงๆ ไม่ใช่เพราะบทบาทหรือดีไซน์ของมันแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะน้องเป็นของเล่นชิ้นแรกของผม ที่มาจากแฟรนไชส์ jurassic ซึ่งได้มาจากเกมตอบคำถาม ในงาน fan meeting kaiju เต็มตู้บังเอิญดีใช่ไหมเจ้าไดโนเสาร์สีฟ้าคอยาวตัวจิ๋วมันดันไปคล้ายกับมัสคอตช่องของผม และเจ้าจิ๋วตัวนี้เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการ jurassic แบบเต็มตัว จนห้องของผมตอนนี้ ก็แทบจะกลายเป็น Jurassic Park ขนาดย่อมๆไปแล้ว ทุกครั้งที่เห็นมัน ผมจะนึกถึงวันวานที่ตัวเองได้มีความสุขกับเหล่าไดโนเสาร์พลาสติก เรียกว่ามีความหมายทางใจสุดๆ จบจากเจ้ามิวซอลัสผู้จุดประกายการสะสมไปแล้ว มาต่อกันที่อันดับพิเศษอีกหนึ่งตัว ที่ผมผูกพันไม่แพ้กันกับเจ้ากาลีไมมัส เจ้าไดโนเสาร์ตัวประกอบที่โผล่มาเป็น background แทบทุกภาค พวกมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มออนิโทมิมิดที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศมองโกเลียในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ซึ่งชื่อของมันแปลว่าไก่เลียนแบบหรือ chicken mimic เพราะพฤติกรรมการเคลื่อนไหวคล้ายกับนกที่บินไม่ได้ แต่ก็แลกมากับความเร็วในการวิ่งที่มากถึง สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ถ้าให้เปรียบเทียบก็คงเหมือนนกกระจอกเทศละมั้ง โดยข้อแตกต่างที่น่าสนใจ คือในแฟรนไชส์ jurassic เนี่ย เจ้ากาลีไมมัส จะแสดงพฤติกรรมที่ขี้ตกใจ และมักจะหนีอยู่ลูกเดียว แต่ทว่าในชีวิตจริง พวกมันเหมือนจะรู้จักป้องกันตัวเอง ต่างจากในหนังที่ดูตื่นตระหนกตลอดเวลา คล้ายกับในเกม Jurassic Blocky ที่เราจะได้เห็นว่ามันเตะได้ ซึ่งผมก็ได้เล่นเป็นเจ้ากาลิไมมัส หนีตายไปกับเพื่อนของผมอย่างคุณพีมแคทบ็อกทีวี บอกเลยว่าเปิดโลกของผมสุดๆ ไม่คิดเลยว่า map ใน Roblox จะสนุกขนาดนี้ จากที่หลีกเลี่ยงมันมานาน ก็กลายเป็นความทรงจำดีๆ ที่รู้ตัวอีกทีก็ผูกพันกับเจ้าไก่งวงยักษ์ตัวนี้ไปแล้ว ใครที่อยากดูความไวป่วงของผม ก็สามารถไปตามกันได้ในช่องของ Catbox ที วี
เลยครับผม
อุ้ยเหี้ยตกใจตกใจครับพี่โอ้
<laughs> เอ้ยเอ้ยมันเอ้ยใครวะ ใครคุณจิตออกมา ใครคุณจิตออกมานะ
จบไปแล้วกับ สอง อันดับพิเศษที่เต็มไปด้วยความผูกพันทางใจของผม ทีนี้ได้เวลาเข้าสู่ list top สิบ กันบ้าง เริ่มกันที่ตัวแรก ยักษ์ใหญ่แห่งฟากฟ้า ผู้ได้รับฉายาว่า เอฟ สิบหก มีชีวิตกับ เควสโคแอตลัส เจ้านี้คือเทอโรซอร์ที่อาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียสทางตอนใต้ของอเมริกา โดยชื่อของมันมาจากเทพเจ้างูมีขนของชาวแอสเท็กอย่างเควสซาโคแอตพร้อมกับถูกยกให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยบินได้ โดยมีปีกที่กว้างกว่า สิบ เมตร เทียบเท่ากับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ส่วนตัวผมชอบมันในแง่ของดีไซน์ โดยเฉพาะดีไซน์จาก Jurassic World Rebirth ที่สวยโดนใจมากๆ โดยในภาค Rebirth ดีไซน์ของ InGen จะไม่เหมือนกับตัวใน Dominion ที่ถูกโคลนโดยไบโอซิน ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับหลักบรรพชีวินมากกว่า แต่มันจะมาในโทนสีเทาเข้ม ปีกมีเยื่อสีน้ำเงินสลับส้ม และมีขนปุยสีน้ำเงินลายทางที่คอ คือมันดูมีสีสันจัดจ้านไม่น่าเบื่อดี ดูเป็นสัตว์ประหลาดที่เหมือนหลุดมาจากห้องทดลอง แต่ก็น่าเสียดาย ที่ส่วนตัวผมมองว่าบทบาทของน้องในหนัง กลับดูไม่ได้น่าจดจำเท่าที่ควร คือใน Rebirth บทบาทของมันคือการเป็นเป้าหมาย ให้ทีมมาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากไข่ ซึ่งมันก็แสดงความห่วงหลัง และกินคนเข้าไปทั้งตัว ฟังดูก็น่ากลัวอยู่หรอก แต่เมื่อเทียบกับเทอโรซอร์ชื่อดังอย่างเทอราโนดอนจาก Jurassic ภาค สาม ที่บิวออกมาได้น่ากลัวกว่ามาก ทั้ง location ที่เกิดขึ้นในกรงนก ซึ่งเป็นพื้นที่ปิดและมีหมอก ช่วยส่งให้บรรยากาศดูน่าวังเวง แถมการปรากฏตัวของมันก็ไม่น่าผิดหวัง ตัดมาที่ฉากของเควสโคแอตลัสที่เกิดในพื้นที่เปิด แถมยังเต็มไปด้วยตัวละครที่เหมือนหลุดมาจาก Mission Impossible ที่เราแทบไม่ต้องลุ้นอะไรเลย เพราะทุกอย่างในหนังมันดูง่ายดายไปหมด กลายเป็นว่าความระทึกมันหายไป เลยต้องขอให้อันดับที่ สิบ ไปก่อน มาต่อกันที่อันดับที่ เก้า ม้ามืดที่หลายคนมองข้ามกับเจ้าบาริโอนิก โดยชื่อของมันแปลว่ากรงเล็บหนักหรือ Heavy Claw ซึ่งมาจากเล็บหัวแม่มือขนาดใหญ่ของมัน โดยวัดตามความโค้งภายนอกได้ยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร โดยผมต้องขอสารภาพตามตรงเลยว่า ผมรู้จักเจ้าตัวนี้ครั้งแรกจาก Jurassic World Fallen Kingdom เพราะก่อนหน้านั้นผมไม่เคยเห็นไดโนเสาร์หน้าตาแบบนี้มาก่อน จนกระทั่งได้มาเห็นในภาคนี้ ผมเลยรู้สึกว่าเป็นเทอโรพอดที่หน้าตาประหลาดดี โดยเจ้าบาริโอนิกเป็นญาติสนิทในตระกูลสไปโนซอร์ เช่นเดียวกับสไปโนซอรัส แต่มีขนาดตัวเล็กกว่า ลักษณะเด่นของมันคือปากที่ยาวแคบ และเต็มไปด้วยฟันรูปกรวย คล้ายกับจระเข้ โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกมันกินปลาเป็นหลัก แต่ก็มีหลักฐานจากฟอสซิล ที่เจอทั้งเกล็ดปลาและกระดูกของอีกัวโนดอน แปลว่ามันกินได้ทั้งปลาและไดโนเสาร์โคตรครบเครื่อง แต่สิ่งที่ทำให้ผมรักมันคือ ฉากเปิดตัวใน Fallen Kingdom ที่บิวออกมาได้ค่อนข้างดี ตั้งแต่อุโมงค์มืดที่ปูมาตั้งแต่แรกทำให้เราสงสัยว่าจะมีตัวอะไรออกมา จนกระทั่งลาวาเริ่มตกลงมา เผยให้เห็นเงาของเจ้าบาริโอนิกแบบๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับประโยคสุดฮาจากแคลร์อย่างเห็นไหม ไม่ใช่ทีเล็กสักหน่อย ซึ่งแทนที่เราจะได้เห็นความโหดของมัน แต่สิ่งที่หนังเลือกคือความกระเสือกกระสนในการเอาชีวิตรอดของมัน กับการจับเหยื่อครั้งสุดท้าย ที่แม้แต่ลาวาก็เอามันไม่อยู่ ซึ่งในหนังเองก็ไม่ได้ยืนยันว่าน้องตุยเย่ไหม แต่โดนล็อกไว้ในห้องลาวาขนาดนั้น คงน่าจะกลายเป็นไอ้เข้ย่างไปแล้ว โดยส่วนตัวผมมองว่าบาริโอนิกเป็นไดโนเสาร์ที่มีความ unique สูงมากด้วย look ที่คล้ายกับจระเข้เดินสองขา ให้ความรู้สึกแตกต่าง และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง บวกกับฉากเปิดตัวที่สั้น แต่น่าประทับใจ ถือเป็นหนึ่งใน first impression ที่ดีมากๆเลยสำหรับเจ้าบาริโอนิก มาต่อกันที่อันดับ แปด กับ My Childhood ของผม กับเจ้าสเตโกซอรัสหนึ่งในไดโนเสาร์ที่โด่งดังที่สุดในโลกจากปลายยุคครีเทเชียสด้วยลักษณะหลายอย่างที่โคตรจะ unique ทั้งหัวที่เล็กกระจึ๋งเดียว และหางหนามสุดอันตราย พวกมันถูกเรียกว่าเป็นไดโนเสาร์ที่โง่ที่สุด ด้วยสมองขนาดเล็กเท่าลูกแมว แต่ถึงสมองของน้องจะเล็ก แต่ดีไซน์ของมันนั้นโคตรฉลาด ทั้งแผ่นกระดูกบนหลังที่เชื่อว่าใช้ระบายความร้อน หรืออาจใช้ในการเกี้ยวพาราสี และหางหนาม หรือที่เรียกกันว่าทาโกไมเซอร์ ที่ใช้ในการป้องกันตัว และทำไมผมถึงให้มันอยู่อันดับ แปด คงเป็นเพราะสเตโกซอรัสคือฮีโร่ในวัยเด็กของผม มันคือไดโนเสาร์กินพืชตัวแรกที่ผมรู้จัก ก็เลยรู้สึกผูกพันกับมันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะฉากการปรากฏตัวครั้งแรกใน The Lost World Jurassic Park ที่ทีมของเอียนมัลคอมได้พบกับฝูงของสเตโกซอรัสอยู่ริมแม่น้ำ ฉากนี้นี่คือโคตรสวยโคตรตระการตา มันให้ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวัง และความน่าอัศจรรย์ใจว่าเนี่ยแหละคือไดโนเสาร์ ซึ่งความพิเศษของซีนนี้คือสตีเฟนสปิลเบิร์กได้ใช้มุมกล้องที่ค่อยๆเผยตัวมันออกมาอย่างนุ่มนวลและสง่างาม มันคือซีนที่ทำให้เราเห็นว่าไดโนเสาร์เหล่านี้คือสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งในธรรมชาติ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นความอันตราย เมื่อซาร่าฮาร์ดิงได้เข้าไปถ่ายลูกของมันใกล้เกินไป และซีนที่มันปกป้องลูกโดยใช้หางหนามฟาดท่อนสูงนั้น แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์กินพืชที่วิ่งหนีลูกเดียว แต่เป็นอัศวินในร่างไดโนเสาร์ที่พร้อมจะสู้ตายเพื่อปกป้องครอบครัว มาต่อกันที่อันดับที่ เจ็ด ผมพร้อมจะโดนทัวร์ลงละ กับราชาทรราชจากยุคครีเทเชียสไทแรนโนซอรัสเล็กหรือทีเล็กซ์ฟังผมให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าผมเกลียดทีเล็กแต่อย่างใด ผมชอบมันมากด้วยซ้ำแต่ first impression แรกของผมกับทีเล็กในจักรวาล jurassic นั้นไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ คือตอนเด็กๆ ผมเองก็ค่อนข้างชอบทีเล็กในระดับหนึ่ง จนกระทั่งผมได้ดู Jurassic Park สาม ซึ่งเป็นภาคแรกที่ผมเคยได้ดู ไอ้เราก็คาดหวังว่าคิงจะโชว์เทพ แต่สิ่งที่ได้คือฉากการปะทะกันระหว่างทีเล็กซ์และสไปโนซอรัสที่ดูเหมือนจะเร้าใจ จนกระทั่งผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบ วิทีเล็กซ์ของผมก็ถูกจับหักคอจนตุยเย และกลับดาวทีเล็กซ์ไปอย่างรวดเร็ว คือมันเป็นความผิดหวังในวัยเด็กที่ฝังใจครับ มันทำให้ทีเล็กซ์ในหัวผมไม่สามารถเป็นคิงที่น่าเกรงขามได้เท่าที่ควร ถึงแม้ว่าในภาคอื่น โดยเฉพาะเร็กซี่จะมีฉากที่โคตร epic มากมาย แต่แผลใจจาก Jurassic Park สาม มันหนักเกินไปจริงๆ ให้ตายสิ พอชัดแบบนี้แล้ว มันดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เลย เพราะทีเล็กซ์ในจักรวาลนี้เองก็มีตั้งหลายตัว ถ้าถามผม ว่าในบรรดา T-Rex ในจักรวาล jurassic ผมชอบตัวไหนมากที่สุด อันดับหนึ่งในใจของผมเลย ขอยกให้สองผัวเมียบัคแอนโดจาก The Lost World Jurassic Park ส่วนตัวนี่คือ T-Rex ที่ทั้งน่ากลัว และดุที่สุดในจักรวาล jurassic มาพร้อมกับซีนสุด epic ที่ผมไม่มีวันลืม ทั้งซีนดินเนอร์สุดสยองที่สองคู่รักรุมฉีกรถ เอส ยู วี เป็นชิ้นๆ ก่อนที่คนขับอย่างเอ็ดดี้คาร์จะถูกสองคู่รักรุมฉีกขาดเป็นสองท่อนอย่างอนาถเอาจริงพี่เอ็ดดี้แกเป็นคนดีมากๆเลยนะ เจตนาแกก็ดี เผลอๆดีกว่าเอียนมัลคอมซะอีก ไม่น่ามีจุดจบแบบนี้เลย และอีกหนึ่งฉากที่โคตร iconic อย่างซานดิเอโก Incident ที่ลุงบักถูกส่งมายังซานดิเอโก อาจจะด้วยความหิว บักได้ไปดื่มน้ำจากสระว่ายน้ำพร้อมกับงาบกินหมาผู้โชคร้าย ก่อนจะออกอาละวาดไปทั่วเมือง ให้ feel เหมือนกับหนัง kaiju เป็นฉากที่แสดงให้เห็นว่าถ้า T-Rex หลุดเข้ามาในยุคปัจจุบันจะเป็นยังไง พูดตามตรงเลยว่า T-Rex มีศักยภาพที่จะเป็นอันดับหนึ่งในใจผมได้เลยนะ ถ้าผมไม่ได้ดู Jurassic Park สามเป็นภาคแรก <laughs> มาต่อกันที่อันดับที่ หก ตัวนี้ผมขอยกให้เป็นกรณีคล้ายกับเจ้าบาริโอนิก แต่ว่าเจ๋งกว่ากับซูโคไมมัส เจ้าตัวเลียนแบบจระเข้โดยเจ้าซูโคไมมัสเป็นไดโนเสาร์ในวงสไปโนซอร์ และเป็นญาติใกล้ชิดกับบาริโอนิกและสไปโนซอรัสซูเปอร์สตาร์จาก Jurassic Park สาม โดยนักบรรพชีวินวิทยาอย่างคุณพ่อเซเลโน ผู้ค้นพบมันเคยบอกว่ามันคือไดโนเสาร์ที่พยายามจะเป็นจระเข้เพราะมันมีปากที่ยาวแคบ เต็มไปด้วยฟันที่ออกแบบมาเพื่อจับปลา โดยเชื่อว่ามันจะว่ายหรือย่องตามน้ำตื้นเพื่อล่าปลาคล้ายกับหมีกริซลี่ ซึ่งผมเองก็ต้องขอสารภาพตามตรงเลยว่า ผมเองก็เพิ่งรู้จักเจ้าซูโคไมมัสมาจากจักรวาล jurassic แอบรู้สึกว่ามันเป็นเทอโรพอดที่ดูแปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อน โดยสิ่งที่ทำให้ผมชอบมันมากๆ คือเรื่องของดีไซน์ โดยเฉพาะดีไซน์ของเจ้าซูโคไมมัสจาก Chaos Theory ซีซั่นสอง ที่มีโทนสีน้ำตาลเหลือง ซึ่งเป็นเฉดสีที่ผมชอบที่สุด บวกกับโครงสร้างร่างกายที่เพรียว ปากที่ยาว โทนสีที่ตัดกันอย่างลงตัว มันจึงเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาได้โคตรโดนใจมากๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจดจำคือซีนใน Chaos Theory ตอน Up the River ที่เราจะได้เห็นเจ้าซูโคไมมัสเข้าปะทะกับฮิปโปโปเตมัส ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสัตว์ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของโลก การที่เราได้เห็นการปะทะกันระหว่างไดโนเสาร์กับหนึ่งในสัตว์สุดอันตรายในยุคปัจจุบัน เป็นอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นมาก่อน ซูโคไมมัสเอาอันดับที่ หก ไปเลย อันดับที่ ห้า กับสุดยอดนักล่าอัจฉริยะ หนึ่งในไอคอนแห่งจักรวาล jurassic อย่างเวโลซิแรปเตอร์ ซึ่งในแฟรนไชส์ Jurassic Park ได้เปลี่ยนให้นักล่าตัวจิ๋วอย่างแรปเตอร์ ให้กลายเป็นนักล่าที่ทั้งน่ากลัวและโคตรฉลาด มันคือตัวที่ทำให้เรารู้ว่าไดโนเสาร์ไม่ใช่แค่พละกำลัง แต่พวกมันใช้สมองในการล่า ทีนี้เรามาเจาะลึกที่มาของแรปเตอร์ในหนังกันหน่อย คือในชีวิตจริงเนี่ยเวโลซิแรปเตอร์มีขนาดตัวไม่ใหญ่ไปกว่าหมาเลย ตัวของมันเต็มไปด้วยขน มีลักษณะคล้ายกับเหยี่ยวที่บินไม่ได้ ซึ่งในจักรวาล jurassic เวโลซิแรปเตอร์ที่เราเห็น จริงๆแล้ว มันถูกอ้างอิงมาจากไดโนเสาร์อีกชนิดอย่างดิโนนิคัส โดยสาเหตุที่พวกมันใช้ชื่อเวโลซิแรปเตอร์เป็นเพราะนักบรรพชีวินวิทยาอย่างคุณเกโกลีเคยเชื่อว่าดิโนนิคัสสามารถจัดอยู่ในวงเวโลซิแรปเตอร์ได้ทำให้ทั้งนิยายและหนังจะใช้ชื่อที่คุ้นเคยกว่าอย่างเวโลซิแรปเตอร์ส่วนขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นมาจนสูงเกือบสองเมตรในหนังก็เป็นไปตามคำขอของผู้กำกับอย่างสตีเฟนสปิลเบิร์กโดยตอนที่เขาเห็นขนาดตัวจริงของดิโนนิคัสเขาก็รู้สึกว่าขนาดตัวของมันนั้นไม่น่าประทับใจพอที่จะสร้างความน่ากลัวบนจอภาพยนตร์เขาเลยขอให้ทีมงานช่วยขยายไซส์ของแรปเตอร์ในหนังให้ใหญ่ขึ้นอีกเท่าตัวเพื่อให้มันดูทรงพลังและน่ากลัวมากขึ้นในฉากไล่ล่าซึ่งขนาดสุดท้ายของแรปเตอร์ในหนังจึงใหญ่โตเทียบเท่ากับมนุษย์หรือสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนถึงสองเมตรซึ่งคิดถูกมากๆที่ buff ขนาดให้กับมันจนกลายเป็นภาพจำของใครหลายคนแล้วนอกจากขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจดจำของแรปเตอร์ก็คือความฉลาดใครจะไปคิดว่าแรปเตอร์ในจักรวาล jurassic มันจะ advance จนถึงขั้นเปิดประตูเองได้หรือแม้แต่ซีนที่พวกมันขุดดินเพื่อมุดเข้าประตูใน The Lost World Jurassic Park มันจะกลายเป็นสุดยอดนักล่าที่ใช้สมองเป็นอาวุธแล้วเนี่ยแหละคือเสน่ห์ของแรปเตอร์ที่ทำให้ผมต้องให้อันดับห้ามาต่อกันที่อันดับสี่หนึ่งในไดโนเสาร์ที่จะพาเรากลับไปสู่ความคลาสสิกและความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงกับเจ้าแบคคิโอซอรัสโดยเจ้าแบคคิโอซอรัสเนี่ยเป็นสมาชิกในกลุ่มโซโลพอดที่โด่งดังที่สุดในโลกชื่อของมันมาจากกระดูกแขนที่ยาวมากซึ่งเคยถูกยกให้เป็นไดโนเสาร์ที่สูงที่สุดในโลกมากถึง ยี่สิบ เมตรโดยอินเจนได้โคลนมันออกมาในดีไซน์ที่ผสมกับจิราฟาไททันโซโลพอดที่อาศัยอยู่ในช่วงปลายยุค jurassic ทำให้มันมีส่วนคอที่ยาวสง่างามและใช้เสียงหูคล้ายกับวาฬในการสื่อสารคือไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเวลาเห็นพวกโซโลพอดในหนังโดยเฉพาะเจ้าแบคคิโอเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกตื้นตันใจขนลุกและรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แต่ว่าอบอุ่นและมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแม้แต่แฟนของผมเองก็รู้สึกแบบนั้นยิ่งตอนที่ไป Jurassic World Experience แล้วได้เจอกับเจ้าแบคคิโอแบบใกล้ๆเนี่ยผมรู้สึกมีความสุขมากมันคือความรู้สึกที่อิ่มเอมใจยังบอกไม่ถูกโดยเหตุผลที่มันได้อันดับสี่คือซีนการปรากฏตัวครั้งแรกของมันที่มอบ First Impression ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกภาพยนตร์สำหรับผมฉากเปิดตัวใน Jurassic Park ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ตอนที่ทีมงานดอกเตอร์แกรนเห็นมันยืนกินยอดไม้อย่างสง่างามซีนนั้นคือความน่าอัศจรรย์ใจที่ทำให้เรารู้ว่า Jurassic Park มันควรจะเป็นยังไงก่อนจะตบหน้าเราอีกหนึ่งช็อตโดยหนึ่งในซีนที่เจ็บปวดที่สุดในจักรวาล jurassic กับฉากจุดจบของมันใน Jurassic World Fallen Kingdom ฉากที่มันถูกควันพิษและลาวาจากภูเขาไฟกลืนกินก่อนจะคำรามเป็นครั้งสุดท้ายคือหนึ่งในซีนที่เจ็บหัวใจที่สุดและไม่มีทางกลับไปดูซ้ำแบล็คคิโอซอรัสเลยเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นดังจุดเริ่มต้นของความอัศจรรย์ใจ และเป็นจุดจบของความหวังในเวลาเดียวกัน ทั้งสุขและเศร้าขนาดนี้ เลยต้องขอให้แบ็คคิโอซอรัสได้อันดับ สี่ ไปครองเลย อันดับที่ สาม ฝันร้ายแห่งท้องทะเล ผู้กินฉลามเป็นมื้อเช้า กับเจ้าโมซาซอรัส กิ้งก่าแห่งแม่น้ำมิวส์ โดยเจ้าโมซาซอรัสคือสัตว์เลื้อยคลานทะเลขนาดใหญ่จากยุคครีเทเชียส ซึ่งอินเจนก็ได้โคลนมันออกมา ในขนาดที่ใหญ่กว่าตัวจริงมาก โดยโมซาซอรัสในจักรวาล jurassic นั้น ถูกประมาณการว่ายาวถึง ยี่สิบสอง เมตร และมีแรงกัดที่สูงกว่า ที เร็กซ์ หนึ่ง ปอนด์ โคตร overpower สำหรับผม โมซาซอรัสเปรียบเสมือนกับฝันร้ายใต้ทะเล ที่ทำให้คนกลัวน้ำลึกต้องหวาดระแวง อย่างฉากที่มันกระโดดขึ้นมากินเทอราโนดอนพร้อมกับสาลายังทั้งเป็น หรือฉากที่มันกินเรือดำน้ำเข้าไปทั้งลำทำให้เรารู้ว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย แม้จะอยู่ก้นมหาสมุทร ส่วนในเรื่องของดีไซน์ ผมต้องขอบอกเลยว่า ดีไซน์ของเจ้าโมซาซอรัสในจักรวาล jurassic นั้นทำออกมาได้ดีทั้งสองเวอร์ชันเลย ทั้งในเวอร์ชันของมัสลานีจาก Jurassic World ภาคแรกที่ดูเป็นสัตว์ประหลาดดุดัน มีเกล็ดหนาๆคล้ายกับจระเข้ที่ออกแบบมาเพื่อโชว์ในสวนสนุก ส่วนในเวอร์ชัน Rebirth ผมค่อนข้างชอบดีไซน์นี้มากกว่านิดหน่อย เพราะเป็นดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับตัวจริง ทั้งผิวที่เรียบเนียนและมีหางเหมือนปลา ซึ่งช่วยในการว่ายน้ำ แต่ยังคงความดุดันและความน่ากลัวของโมซาซอรัสได้อย่างครบถ้วน แต่โดยรวมผมชอบทั้งสองดีไซน์เลย แต่สิ่งที่ทำให้มันได้อันดับ สาม คือฉากปิดเกมเจ้าอินโดมินัสเล็ก การที่มันกระโดดขึ้นมาแล้ว last shot เจ้าอินโดมินัสเล็กลงไปในน้ำเพื่อปิดเกม มันคือการจบสงครามที่โคตรจะยิ่งใหญ่ ทำให้มันสมควรได้รับตำแหน่ง ราชาแห่งท้องทะเล หรือจะเรียกราชินีดีนะ อันดับที่สอง กับหนึ่งในคนร้ายที่ทำให้ทีเล็กซ์ลงไปอยู่อันดับเจ็ด มันคือรักแรกที่แสนเจ็บปวดกับสไปโนซอรัส ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรเกี่ยวกับมันมาก เพราะนี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่ผมพูดถึงพี่ดุทั้งคลิปเล่าประวัติ สิบ ไดโนเสาร์สุดหลอน รวมถึง สิบ ไดโนเสาร์ตัวโปรด พี่แกติดครบหมดทุก list สำหรับผม สไปโนซอรัสคือไดโนเสาร์ที่ปฏิวัติวงการนักล่าสองขา จากที่คนมองว่าทีเล็กซ์คือที่สุดของสัตว์กินเนื้อสองขา ก็ได้มีเจ้าสไปโนซอรัสเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่ง ด้วยขนาดตัวและแขนขาที่ยาวกว่า มาพร้อมกับกระโดงหลังที่โคตรจะโดดเด่น แม้ว่าในความเป็นจริง มันจะไม่ใกล้เคียงกับที่กล่าวมาเลย โดยสิ่งที่ทำให้ผมรักมันมากที่สุดคือ first impression ที่โคตรจะติดตา first impression แรกของมันเนี่ย คือฉากที่มันโผล่มาพังเครื่องบินจนเละ ก่อนจะตามมาด้วยฉากในตำนาน กับการหักคอทีเล็กซ์ที่เหมือนเป็นการตอกย้ำและเปิดตัวคิงตัวใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ไหนจะซีนเสียงริงโทนมรณะที่ดังออกมาจากท้องของมัน เป็นหนึ่งในซีนที่ไม่ว่าใครก็ต้องนึกถึงเมื่อพูดถึงเจ้าสไปโนซอรัส ส่วนในเรื่องของดีไซน์ ถึงแม้ว่าดีไซน์ใน jurassic ภาค สาม จะโคตรเท่เกินความจริงไปมาก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ วันนี้คือดีไซน์ที่ iconic ที่สุดสำหรับเจ้าสไปโนซอรัสที่หลายสื่อยังต้องนำไปใช้ ส่วนใน Jurassic World Rebirth แม้จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ใกล้เคียงกับความจริงมากขึ้น แต่ความเท่ของมันก็ไม่ได้ลดลงไปเลย นอกจากนี้ก็ยังมีบรรดา เอ เอ็ม วี สุดเบียว ที่จับเจ้าสไปโนซอรัสไปเป็นพระเอก เอ็ม วี กับเพลง Monster ของ Skillet จนแทบจะกลายเป็นเพลงประจำตัวของมันไปแล้ว แต่ก็นะ มันเท่ฉิงว่าไม่ได้ สไปโนซอรัสคือคู่แข่งที่โคตรจะสมบูรณ์แบบของ T-Rex และคือตัวที่ทำให้ผมรู้สึกตกหลุมรักไดโนเสาร์ตระกูลปากยาวไปเลย เลยต้องขอให้อันดับสองไปครองครับ และอันดับที่หนึ่งกับสุดยอดเพชฌฆาตฟันสวยที่น่าเกรงขามมะไม่ใช่เอง แต่เป็นเจ้าคอมซอกนาทัส ใช่ครับ ฟังไม่ผิดคิงตัวจริงในใจของผม คือเจ้าจิ๋วตัวแสบอย่างคอมปี ที่ชื่อของมันแปลว่ากามสง่างาม หรือ Elegant Jaw งงอะดิ ไอปากเน่าพวกนี้ทำไมชื่อมัน contrast จัง ที่มันได้ชื่อว่ากรามสง่างาม เป็นเพราะฟอสซิลที่พบถูกเก็บรักษาไว้ในหินปูนละเอียดทำให้กรามของมันถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพที่ปราณีตสมบูรณ์ จนนักวิทยาศาสตร์ต้องตั้งชื่อตามลักษณะทางกายวิภาคที่สวยงามนี่แหละ ซึ่งความประทับใจแรกของผมที่มีต่อเจ้าคอมปีนั้น มาจากการที่ผมไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดตัวจิ๋วขนาดนี้มาก่อน จนได้มาเจอกับคอมปีจาก The Lost World Jurassic Park คือมันตัวจิ๋วมาก ส่วนสูงของน้องอยู่ที่ สามสิบ เซนและยาวเพียงแค่ หนึ่ง เมตร เตี้ยกว่าของเล่นในห้องผมอีก มาพร้อมกับดีไซน์ที่น่ารักมาก ทั้งสีสันที่ฉูดฉาดโดนใจ อย่างสีหลักของมันที่เป็นสีเขียวเหลือง หรือสีแดงสดจากภาค Rebirth เทียบกับคอมปี้ตัวจริงที่มีขนและหน้าตาเหมือนนกแล้ว ผมชอบดีไซน์จากในหนังมากกว่าเยอะ ที่ดูเหมือนจิ้งจกสองขาสุดสน ถึงแม้ว่าหน้าตาของมันจะน่ารัก แต่บทบาทของพวกมันกลับสยองเกินหน้าเกินตาไปเยอะ พวกมันมีรูปแบบการล่าที่โคตรฉลาด คือมันจะส่งตัวสเกลเข้าไปซ่อน จนเหยื่อเผลอ ก่อนจะส่งฝูงที่เหลือเข้าไปลุมถึง รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นปาร์ตี้เนื้อสดไปแล้ว และหนึ่งในฉากที่ทำให้มันติดตามมากที่สุด คือซีนที่ดีเทอร์สตาร์กใน The Lost World Jurassic Park ที่ถูกคอมปี้รุมกัดจนตุยเย คิดดูนะครับว่าดีเทอร์ต้องถูกฟันจิวนับร้อยลุมแทะจนเหลือแต่ส่วนที่มันไม่ชอบ แม่งต้องทรมานขนาดไหน และที่ผมเรียกเจ้าพวกนี้ว่าไอ้ปากเน่า เพราะในแคมป์ครีเทเชียสรวมถึงนิยายต้นฉบับได้มีการยืนยันว่าพวกมันมีพิษ โดยพิษของคอมปี้นั้นเป็นพิษในปริมาณน้อย มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อฆ่าเหยื่อทันที แต่ทำหน้าที่ให้เหยื่ออย่างดีเทอร์สตาร์กที่โดนกัดจนอ่อนแรง เพื่อให้ฝูงคอมปี้นับร้อยเข้ามาปิดฉาก แต่ถ้าให้ร้อนที่สุดคงต้องยกให้บทบาทในฉบับนิยายที่คอมปี้สามตัวได้หลุดเข้าไปสวมเด็กทารกในโรงพยาบาลท้องถิ่นจนเสียชีวิต และที่พีคที่สุดคือพวกมันยังได้จัดการกับจอห์นแฮมมอนด์ผู้สร้าง Jurassic Park ที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าหักก่อนที่เขาจะถูกฝูงคอมปีรุมกัดจนเสียชีวิต คือความน่ากลัวของมันไม่ได้อยู่แค่ในป่า แต่มันยังสามารถจบชีวิตทั้งผู้สร้างและคุกคามเราได้ถึงในเมือง เนี่ยแหละครับ คือความน่ากลัวของคอมปีใส่ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวไม่ได้ เพราะพวกเรามาเป็นแก๊ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ list สิบ อันดับของผมในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่ไม่ถูกใจ list ของผมสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่รัก T-Rex แต่ก็เนี่ยแหละครับ คือ list ส่วนตัวของผม ที่วัดจากความผูกพันและผลกระทบทางอารมณ์ล้วนๆ และ list top สิบ ของทุกคนมีอะไรบ้าง หรือจะ top สาม ก็ได้นะ ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์ ส่วนในวันนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับ